คืนผวา หนีฝูงกระสือ ตามไล่ล่า ทุกๆวันหยุดยาว เอกับคิง สองสหายที่รู้จักสนิทสนมกันมานานเกือบสิบปี มักชวนกันเดินทางออกต่างจังหวัด ไปหาตั้งเต็นท์ ใช้ชีวิตในป่าแถวแถวเชิงเขาที่ห่างไกลจากนักท่องเที่ยว และความเจริญ ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่พวกเขาโปรดปราน และไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลย แม้บางครั้งจะเจอกับฝนฟ้า หรือความยากลำบากที่ต้องปรับพื้นที่ของผืนป่าให้เรียบเตียน เพื่อสะดวกในการกางเต็นท์พักแรม และในวันหยุดติดต่อกันสี่วันที่กำลังจะถึง ทั้งสองสหายก็ไม่พลาดที่จะนัดกันออกตามล่าหาความสนุก ซึ่งในครั้งนี้พวกเขาก็มีความเห็นตรงกันว่าจะไปทางภาคอีสานอีกสักครั้ง เพราะครั้งก่อน ยังติดใจที่ผู้คนในแถบถิ่นชนบทมีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเป็นมิตร ดังนั้นเมื่อถึงวันหยุดที่รอคอย พวกเขาจึงไม่รอช้า แบกเป้ใบใหญ่ขึ้นรถประจำทาง มุ่งหน้าสู่จุดหมายในตอนเช้าตรู่ทันที และราวๆเกือบบ่ายสอง พวกเขาก็มาถึงท่ารถในเมือง แต่ที่นี่มันยังอยู่ไกลจากสถานที่ที่ทั้งสองกระทาชายต้องการจะปักเต็นท์ตั้งแคมป์กัน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องพึ่งพาเหมารถโดยสาร เข้าไปอีกทอดหนึ่ง ซึ่งค่ารถก็หลายตังอยู่ แต่มันก็คุ้มค่าที่ไม่ต้องเสียเวลานั่งรอรถประจำทาง แล้วยังส่งพวกเขาได้ตามที่ต้องการ เรียกว่าอยากให้จอดตรงไหนก็สั่งได้เลย รถโดยสารสองแถว พาสองสหายมาตามทางดินแดง ที่มีหลุมเล็กหลุมน้อย อยู่เป็นระยะ โดยฝั่งซ้ายจะเป็นภูเขาลูกเตี้ยๆ และตรงชายป่าที่กว้างขวาง เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อย ยืนต้นเขียวขจี คงเป็นเพราะช่วงนี้ฝนตกบ่อย จึงทำให้ต้นไม้ใบหญ้าอุดมสมบูรณ์ ส่วนทางฝั่งขวา จะเป็นท้องทุ่งที่เวิ้งว้างกว้างใหญ่ และมีน้ำขังอยู่เล็กน้อย ซึ่งมองจนสุดสายตา ก็ไม่เห็นบ้านเรือนสักหลัง มีเพียงปล่องเมรุที่มองเห็นอยู่หลังแนวต้นไม้ใหญ่ไกลลิบ และไม่นานนัก รถโดยสารก็ค่อยๆชะลอจอดลงอย่างนุ่มนวล ตามคำสั่งของเอ และเมื่อทั้งสอง ขนสัมภาระลงจากรถเรียบร้อยแล้ว รถสองแถวก็ถอยหลัง แล้วควบปุเลงปุเลงกลับออกไปทางเดิมทันที ส่วนสองหนุ่มก็ไม่รอช้า รีบยกกระเป๋าใบใหญ่สะพายขึ้นหลัง แล้วเดินลึกเข้าไปทางชายป่า เพื่อหาที่เหมาะๆสำหรับกางเต็นท์อย่างเร่งรีบ เพราะเวลาที่ล่วงเลย จนตะวันเริ่มคล้อยลงต่ำ และเมฆฝนสีเทาหม่น ก็กำลังก่อตัวเป็นกลุ่มก้อนทางทิศตะวันออก ดังนั้นสองหนุ่มจึงเริ่มลงมือกางเต็นท์ตั้งแคมป์ทันทีที่เห็นพื้นที่กว้างมากพอ และไม่ไกลจากถนนมากนัก และเวลาผ่านไปไม่ถึงสองชั่วโมง เต็นท์สำหรับนอนได้สองคนแบบสบายๆ รวมถึงเพิงเล็กๆ ที่สองหนุ่มช่วยกันตัดไม้แถวๆนั้น เอามาผูกเอามามัดขัดสาน แล้วมุงหลังคาด้วยกิ่งไม้ใบอ่อน เพื่อเป็นที่กันแดดกันฝน เวลาต้มน้ำทำอาหาร ก็สำเร็จเสร็จสิ้นลง และหลังจากนั้นทั้งสองคนก็นั่งพักจิบชาที่ต้มจากอุปกรณ์ที่เตรียมมา พอแค่ให้หายเหนื่อย แล้วก็ลุกขึ้นพากันออกเดินสำรวจรอบๆเต็นท์ เพื่อมองหาเห็ดหาพืช และสิ่งแปลกๆที่พวกเขาไม่เคยเห็น แล้วถ่ายรูปเอาไปลงโซเชียล อวดกลุ่มเพื่อนๆ ที่ชอบการตั้งแคมป์กลางป่าเหมือนๆกัน แต่ทว่า ดูเหมือนฝนฟ้าจะไม่เป็นใจ เพราะจู่ๆมันก็โปรยปลายลงมา และหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นสองหนุ่มที่รักการผจญภัยจึงต้องล่าถอยกลับเข้าที่พักก่อน เพราะยังไงซะ พวกเขาก็ยังมีเวลาอีกหลายวัน จึงไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ออกสำรวจเสาะหาสิ่งแปลกใหม่ในตอนนี้ ด้วยเพราะสภาพอากาศที่เย็นสบาย ประกอบกับมีเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาเต็นท์ ดังซ่าซ่าอย่างสม่ำเสมอ ทำให้สองสหายที่อ่อนเพลียจากการเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ เผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว หลังจากที่เอนตัวลงนอนเพียงครู่เดียว เสียงกบเสียงอึ่งอ่างที่ร่ำร้องระเบงเซ็งแซ่จนลั่นทุ่ง ปลุกให้สองหนุ่มที่กำลังหลับสบายรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา และทันทีที่ลืมตาขึ้นมองรอบๆทิศทางพวกเขาก็เห็นแต่เพียงความมืดมิด ส่วนเสียงฝนที่ตกก่อนหน้านี้ก็เงียบลงไปแล้ว เฮ้ย นี่มันกี่ทุ่มกี่ยามแล้ววะ เผลอหลับไปแป๊บเดียวเองมืดซะและ เอพูดขึ้น สองทุ่มเอง คิงที่ยกโทรศัพท์ขึ้นมากดดูเวลาพอดีเอ่ยตอบ มืดอย่างนี้ คงไม่ออกไปเดินท่อมๆแล้ว ถึงไม่มีฝนก็เถอะ กลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขอกัดเอา เอเอ่ยขึ้น ซึ่งคิงก็เห็นด้วย ดังนั้นสิ่งที่สองหนุ่มควรทำในตอนนี้ก็คือพากันออกไปจัดแจงอุ่นอาหารสำเร็จรูปแล้วกินให้อิ่มท้องนั่นคือเรื่องที่ดีที่สุด และหลังจากอาหารที่อุ่นจากแก๊สกระป๋อง ถูกลำเลียงเข้าไปอยู่ในกระเพาะจนหมดสิ้นแล้ว ทั้งคู่จึงนั่งพักพูดคุยกันโดยอาศัยแสงสว่างขาวนวลจากไฟแบตเตอรี่ดวงเล็กๆที่เป็นอุปกรณ์แสนจะสะดวกสบาย ที่นี่เงียบดีนะกูชอบ เอพูดขึ้น เออใช่สงบดีแต่เสียทีวันนี้เจอฝนซะได้ เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ ฝนคงไม่ตกทุกวันหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ออกสำรวจตั้งแต่เช้าเลยละกัน เอบอกเพื่อน แล้วลุกขึ้นเดินออกจากเพิงไปเพราะรู้สึกปวดฉี่ แต่เพียงครู่เดียว เอก็วิ่งหน้าตั้งเข้ามาหาคิงที่ทำท่าจะมุดเข้าเต็นท์อีกรอบ ไอ้คิงไอ้คิง เรามีกิจกรรมทำแล้ว อะไรของมึงวะ คิงหันมาถามอย่างสนใจ มึงออกมาดูนี่สิ เอพูดอย่างตื่นเต้น แล้วก้าวเดินนำหน้าคิงไปด้วยความฉับไว และพอออกมาถึงที่โล่ง เอก็ชี้มือไปทางทุ่งกว้าง ที่อยู่อีกฟากหนึ่งของถนน มึงเห็นไหม มีแสงไฟวูบวาบเต็มไปหมดเลย สงสัยพวกชาวบ้านคงออกมาหากบหาอึ่งอ่างแน่ๆแต่แต่ทำไมแสงมันติดติดดับดับเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวหายวะ โธ่ไอ้คิง มึงก็ขี้สงสัยเนาะ พวกเขาก็หันซ้ายมั่งหันขวามั่งเพื่อส่องกบส่องเขียดไง เราอยู่ไกลก็เลยมองเหมือนไฟติดติดดับดับนะสิ เออ ถ้าจะจริง ปะ งั้นเราออกไปสมทบกับพวกเขากันดีกว่า เผื่อจะได้เก็บภาพสวยๆ ตอนที่พวกชาวบ้านจับกบตัวใหญ่ๆได้ เออเออ ดีเหมือนกัน งั้นเอ็งรอแป๊บ ข้ากลับไปเอาไฟแบตเตอรี่ก่อน จะได้มีแสงส่องทาง เผื่อมีงู หรือสัตว์มีพิษหลบซ่อนอยู่ตามป่าหญ้า อย่างน้อยเราจะได้เห็นมันก่อน คิงเอ่ยขึ้น แล้ววิ่งกลับไปเอาไฟที่เต็นท์ เพียงครู่เดียวก็กลับออกมา แล้วยื่นไฟในมือให้เอ พร้อมกับบอกให้เดินนำหน้าไป เอ เดินถือไฟแบตเตอรี่ส่องไปข้างหน้า พร้อมกับก้มหน้าก้มตามองทางอย่างระแวดระวัง เพราะกลัวจะเผลอเดินไปเหยียบงูเข้า ซึ่งจุดหมายของพวกเขาคือแสงไฟสีเขียวนวลๆที่อยู่ใกล้ที่สุด ไอเอ ทำไมเสียงกบเขียดมันเงียบไปวะ คิงที่เดินตามหลังมาติดๆกระซิบถาม เออว่ะ หรือเพราะเสียงเดินของพวกเราหรือเปล่าวะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยๆย่องนะ เอหันไปตอบเพื่อนเสียงเบา แล้วค่อยๆจรดปลายเท้า เดินเข้าไปหาแสงไฟข้างหน้า ที่ดูเหมือนตอนนี้ มันจะอยู่เตี้ยจนเลี่ยพื้น ส่วนแสงไฟดวงอื่นๆ ที่นับคร่าวๆจากสายตา น่าจะราวๆเกือบสิบดวง ก็เคลื่อนตัวขยับสูงบ้างต่ำบ้าง กระจัดกระจายอยู่ทั่วท้องทุ่งที่มีน้ำเจิ่งนอง คนทั้งสอง ขยับก้าวเดินเข้าหาดวงไฟ ที่พวกเขาเข้าใจว่ามันเป็นแสงจากไฟแบตเตอรี่ ที่ชาวบ้านมักชอบผูกติดไว้บนหน้าผาก เวลาออกหากบหาอึ่งอ่าง ด้วยความระมัดระวังและเงียบที่สุด เพราะไม่อยากทำให้อาหารของชาวบ้าน กระโดดหลบหายไป แต่ทว่าดูเหมือนมันไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิดซะแล้ว เมื่อสองหนุ่มเดินเข้าใกล้ จนอยู่ในระยะที่มองเห็นส่วนหัว ที่ปกคลุมไปด้วยเส้นผมยุ่งเหยิงได้ชัดเจนขึ้น เอที่เดินอยู่ข้างหน้า ถึงกับหยุดกึกทันที เมื่อรู้สึกไม่ชอบมาพากล เขายกไฟแบตเตอรี่ไปข้างหน้า ด้วยมืออันสั่นเทา จากแสงที่เริ่มริบหรี่ เพราะพลังแบตเตอรี่ที่ลดน้อยลงเรื่อยๆ มันทำให้สองหนุ่มต้องเพ่งมองผ่านความสลัว ไปที่ภาพเบื้องหน้า ด้วยหัวใจที่เต้นระทึก และทันใดนั้น สองหนุ่มก็ถึงกับตกตะลึงขาแข็งตัวชา ขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวไม่ได้ซะเฉยๆ เมื่อเห็นใบหน้าที่กำลังหันมาหาพวกเขาอย่างช้าๆ มันน่าเกลียด น่ากลัว และยับย่นเกินกว่ามนุษย์จะเป็นได้ ซ้ำร้าย ในปากที่มีฟันแหลมคมยาวยื่น ยังคาบเศษซากกบตัวเขื่อง และเลือดสดๆที่ไหลย้อยหยดติ๋ง กระสือหนีเร็ว คิง ที่ได้สติก่อนแหกปากตะโกนลั่น พร้อมกับเอื้อมมือมากระชากคอเสื้อเพื่อนทางด้านหลังเพื่อดึงสติ แล้วหันกลับ หวังเผ่นหนีนางกระสือที่สะบัดคายซากกบทิ้งอย่างไม่สนใจ แล้วพุ่งทะยานเข้าใส่พวกเขา เหมือนอยากลองลิ้มชิมเลือดของมนุษย์ แต่ทว่า สองหนุ่มยังวิ่งไม่ถึงสิบเก้า พวกเขาก็ต้องตกตะลึงตาเบิกค้าง เพราะแสงไฟที่เขาเห็นกระจัดกระจายก่อนหน้านี้ มันกำลังเคลื่อนที่ มุ่งตรงมาทางพวกเขาอย่างรวดเร็ว ซึ่งสองสหายก็พอจะคาดเดาได้ว่า มันคงไม่ใช่ชาวบ้านอย่างที่พวกเขาคิดตั้งแต่แรกแน่ ไอ้ไอเอ กูว่า เราโดนฝูงกระสือล้อมกินโต๊ะแล้วละ ไอ้คิงเอ่ยเสียงสั่น สองหนุ่มหันซ้ายหันขวา หาวิธีเอาตัวรอด แต่ดูมันช่างหมดหนทาง เพราะอาวุธก็ไม่ได้ถือมา หรือแม้แต่เครื่องรางของขลัง พระสักองค์ก็ยังไม่มีติดตัว ก็อย่างว่าแหละ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ใครจะคิดว่ายังมีผีมีสางหลงเหลืออยู่ แล้วจะเอายังไงล่ะทีนี้ นางกระสือที่โผตามติดก็กำลังหาทางเข้าประชิดตัว ยังดีที่มีแสงไฟพอใช้ตวัดกวัดแกว่งให้การเข้าจู่โจมชะงักไปได้ แต่ปัญหามันก็ต้องรีบแก้ เพราะดวงไฟสีเขียวนวลๆเกือบสิบดวงกำลังตีกรอบล้อมเข้าประชิดตัว เอาไงดีเอ ถ้าขืนช้าเราไม่รอดแน่ อาวุธเราก็มี เอามาใช้สิวะ รอช้าทำไม อาวุธอะไรของมึง ไม้จิ้มฟันสักอันยังไม่มีติดตัว ก็ตีนมึงไง วิ่งสิ รออะไร เอพูดขึ้น แล้วออกวิ่งลงน้ำทะลุช่องว่างระหว่างแสงกระสือ ที่พยายามลอยถลาเข้าใส่ แต่คนที่กำลังหวาดกลัวสุดขีด คงไม่ออมแรงไว้แน่ สองกระทาชายรวบรวมกำลังทั้งหมดที่มี ออกวิ่งจนสุดแรง อย่างไม่รู้ทิศรู้ทาง พร้อมกับแข่งกันแหกปากร้องขอความช่วยเหลือจนลั่นทุ่ง และเมื่อได้สติ เอจึงเหลียวมองไปข้างหลัง ก็ไม่เห็นดวงไฟของเหล่ากระสือกระหายหิว ลอยตามมาแล้ว ดังนั้นเขาจึงเอ่ยบอกเพื่อนให้หยุดพัก ด้วยเสียงที่หอบเหนื่อย ทั้งคู่ ถึงกับทรุดตัวลงนั่งอย่างสิ้นเรี่ยวแรง แต่ทว่ายังไม่ทันได้พักให้หายเหนื่อย เอก็ต้องสะดุ้งพรวดลุกขึ้นยืน เตรียมออกวิ่งอีกครั้ง เมื่อคิงที่นั่งมองซ้ายมองขวาด้วยความหวาดระแวง สะดุ้งเฮือกสุดตัว ตาเบิกโพลงอย่างคนที่ตกใจกลัวจนสุดขีด เพเพกระสือ แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะออกวิ่งเตลิดอีกครั้ง ก็มีเสียงนุ่มหู ดังมายับยั้งพวกเขาได้ทันเวลาพอดี เดี๋ยว โยม อย่าเพิ่งวิ่ง อาตมาตามไม่ทันนะ นั่นเองทำให้สองสหายหยุดชะงัก แล้วหันกลับมามองทางต้นเสียง และมันก็ทำให้สองหนุ่ม ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อเห็นพระชรากับพระหนุ่มๆอีกสามสี่รูป เดินถือไฟฉายกระบอกใหญ่ ตรงเข้ามาหา แล้วเริ่มต้นไถ่ถาม ซึ่งเอกับคิงก็ผลัดกันเล่า ตั้งแต่การชวนกันมาตั้งแคมป์จนถึงถูกกระสือไล่ล่า ให้พระทุกรูปฟังอย่างละเอียดถี่ยิบ คนต่างถิ่นต่างที่ ก็จะไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นดงกระสือ ชาวบ้านใกล้เคียง ไม่มีใครกล้าผ่านตอนกลางค่ำกลางคืนกันแล้ว พวกเขาหนีไปใช้เส้นทางอื่นกันหมด อ้าว แล้วทำไมไม่หาหมอผีมาปราบล่ะหลวงพ่อ ไม่มีใครอยากสร้างเวรสร้างกรรมหรอก แล้วอีกอย่าง ไม่เคยมีใครถูกทำร้าย จากกระสือเร่ร่อนกลุ่มนี้เลยสักครั้ง ดังนั้นพวกเรา จึงถือคติว่าต่างคนต่างอยู่ แต่ที่พวกมันเข้ามาห้อมล้อมโยม เหมือนจะเข้ามาทำร้าย คงเป็นเพราะมันตกใจ คิดว่าพวกโยมจะเข้าไปทำร้ายพวกมันละมั้ง เอาละเอาละ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว คืนนี้โยมก็ไปพักที่วัดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า อาตมาจะไหว้วานญาติโยม พาไปส่งเอาของ และหลังจากกลับมาในคราวนั้น สองหนุ่มที่รักการผจญภัย ก็เข็ดกับการกางเต็นท์ในที่ที่ไม่มีคนดูแลอีกนาน และนี่ คือเรื่องทั้งหมดค่ะ